สวัสดีค่ะ นิสิตอาจารย์ทดลองใช้บันทึกคลิป จะลองย่อยเป็นคลิปสั้นๆ สอนในช่วงที่ไวรัสโคโรนากำลังระบาดนะคะ เพราะมีนิสิตหลายคนก็ค่อนข้างจะกังวล พวกคุณจะได้สบายใจด้วย ภูมิคุ้มกันจะได้แข็งแรง คลิปแรกนี่ก็จะเป็นเรื่องของ Laplace Transform Definition เราก็มาดูกันอย่างรวดเร็วเลยเนาะ เริ่มต้นช่วง สองสาม สไลด์แรกเนี่ยก็จะพูดถึงประโยชน์ของตัว Laplace Transform นะคะ ก็คือใน circuit หนึ่งเนี่ย ตอนเราเรียนเนี่ย เรา analyze circuit ใน time domain คุณก็จะสิ่งที่คุณได้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น first order หรือ second order เนี่ย คุณก็จะได้สมการที่มันเป็น differential equation นะคะ เป็น โอ ดี อี ordinary differential equation โดยที่ตัวอย่างนี้เป็น อาร์ ซี circuit ซึ่ง อาร์ ซี circuit เนี่ย เราก็จะได้สมการตามรูปนี้คือ dv by dt บวกด้วย v ส่วน r เท่ากับ vs ส่วนด้วย อาร์ ซี นะคะ ตัว vs เนี่ยก็จะเป็น force เป็น excite เอ่อ excitation ของของคุณ ซึ่งเอ่อเราป้อนอะไรเข้าไปอะในวงจรเนี่ย เราก็จะได้สิ่งนั้นออกมา แล้วก็ตัว behavior ของมันเนี่ย ก็จะอยู่ในรูปของ vm e ยกกำลังลบ sigma t นะคะ พอเป็น second order เนี่ย อย่างเช่น ถ้าคุณจำได้ตัว underdamp เนี่ย มันก็จะอยู่ในรูปของตัว vm e ยกกำลังลบ sigma t cosine omega t บวกด้วยเฟสนะคะ บวกด้วยเซตาค่าหนึ่ง ตอนนี้ในช่วงก่อน midterm อ่ะ อาจารย์ก็ มี การบรรยาย ในเรื่องของการเปลี่ยนนะคะ การ analyze โดยการใช้ตัว complex frequency โดยที่เราบอกว่า complex frequency เนี่ยคือ S S เท่ากับ sigma บวกด้วย j omega ก็เป็น neper frequency กับตัว angular frequency omega แล้วเราก็พูดถึงว่าตัว complex frequency เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราอยากจะ cover signal เนี่ย นอกจาก ดี ซี แล้วก็เป็น sin sinusoid แล้วอะเราก็อยาก cover ตัว signal ชนิดอื่นๆ เป็น exponential เป็น damp sin damp sinusoid นะคะ ก็คืออสัญญาณของคุณเนี่ยก็จะถูก เขียนให้อยู่ในรูปของ vm e ยกกำลังลบ j theta e ยกกำลัง sigma บวกด้วย j omega t เอ่อแล้วเราก็พูดว่าเนี่ย เวลาเราจะ analyze อะเราหลังจากเรา map ตัว t time domain ไปเป็น s domain แล้วเนี่ย differential equation ของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็น algebraic equation ก็คือ dv by dt ของคุณเนี่ย ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นอะไรคะ sv งั้นการ analysis เนี่ยก็คือจะทำใน S domain แล้วก็ ทำคู่กับตัว phasor นะคะ เป็น phasor form ของตัวสัญญาณของคุณ ก็ปรากฏว่า Laplace Transform เนี่ย มันก็จะเลื้อยมาจากตัว complex frequency เนี่ยแหละ ก็คือเราก็จะยังใช้ตัวพารามิเตอร์เดิมคือตัว S sigma เท่ากับ j omega เพียงแต่ว่าตัว Laplace Transform เนี่ยเขาจะทำคือเป็นวิวัฒนาการต่อเนื่องมาที่จะใช้ mathematics เนี่ย เป็นมัน strong แล้วอะคือเขาพัฒนามาจนกระทั่งมีฟอร์ม มีการ convert มี transformation ที่แน่นอน งั้นการทำ Laplace Transform เนี่ยก็จะยังคงเป็นการเปลี่ยนตัว f of t เนี่ยไปเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของตัว complex frequency คือ f of s แล้วตัว f of s เนี่ยก็จะสามารถทำ inverse Laplace transform กลับมาให้อยู่ในรูปของ time domain f of t ได้ โดยที่ข้อดีของของอันเดิมเนี่ยของเขาก็ยังคงไว้ก็คือว่าใน Laplace transform เนี่ยคุณก็สามารถที่จะใช้งานกับ input ได้หลากหลายแบบมาก คือ Laplace นี่ใช้ได้หลากหลายแบบมากนะคะแล้วก็คุณก็จะทำการ map จาก time domain ไปเป็น S domain ข้อดีลำดับถัดไปซึ่งมันไม่มีใน complex frequency ที่เราพูดถึงก่อน midterm ก็คือว่าออพอคุณใช้ Laplace ในการเปลี่ยนฟังก์ชันในเวลาไปเป็นฟังก์ชันของ complex frequency แล้วอะคุณไม่ต้องกังวลเรื่อง initial condition อีก ตัว initial condition ของวงจรคุณเนี่ยมันจะถูกรวมไปอยู่ในรวมไปอยู่ในสมผลลัพธ์ที่คุณได้จากการทำ Laplace transform แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าในการที่คุณจะแยก solve natural กับ force น่ะที่ตอนคุณทำช่วงต้นก่อน midterm น่ะคุณไม่คุณไม่จำเป็นต้องต้องสนใจอีก เนื่องจากว่าตัว Laplace เนี่ยมันก็จะ combine ไว้ให้เสร็จสรรพ solve ให้คุณเสร็จสรรพนะคะ อันนั้นก็เป็นข้อดีของการทำ Laplace ตอนนี้เรามาดูคำจำจำกัดความนะคะ นิยามของการแปลง Laplace เอ่อ definition of the Laplace transform ก็ตัวที่เราจะใช้อะค่ะ การแปลง Laplace เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชัน เวอร์ชันที่เราจะใช้เนี่ยจะเรียกว่าเป็น one side Laplace transform นะคะ ก็คือเป็นข้างเดียว โดยนิยามของมันเนี่ย การแปลง Laplace เนี่ยจะแปลงจากฟังก์ชันใน time domain ไปเป็น f ไปอยู่ใน complex frequency ก็คืออยู่ใน s domain แล้วก็สามารถแปลงกลับได้ด้วย แต่เราจะเรียนแปลงกลับกันที่หลัง โดยนิยามแล้วเนี่ยก็คือคุณจะหา f of s เนี่ยของฟังก์ชัน f of t ได้นะคะ Laplace ของ f of t เท่ากับ f of s จะมีค่าเท่ากับ integrate นะคะศูนย์ลบถึง infinity f of t e ยกกำลัง ลบ st dt ก็คือเราอะ project สัญญาณ f of t ของเราอะด้วย e ยกกำลังลบ st เนาะแล้วเราก็ integrate เรา project ด้วยการ integrate ตั้งแต่ศูนย์ลบถึง infinity โดยที่ s เนี่ยก็จะเป็นตัวแปร complex frequency ที่เราเรียนไปแล้วก็คือเป็นเอ่อ s เท่ากับ sigma บวกด้วย j omega อันนี้หน่วยก็เป็น neper per sec ส่วนอันนี้ก็หน่วยก็เป็นเอ่อ radius per sec นะคะตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าตัว Laplace Transform จริงๆ แล้วมีหลายเวอร์ชัน เวอร์ชันเต็มรูปแบบเนี่ยจะเรียกว่า two side Laplace Transform การ integrate เนี่ยเราก็ยัง project ไปที่ e ยกกำลังลบ st อยู่ดี ก็คือเป็นการ integrate f of t e ยกกำลังลบ st dt แต่ว่าจะ integrate ตั้งแต่ลบ infinity ไปจนกระทั่งถึง infinity แทนนะคะ ก็ แต่เนื่องจากว่าในการทำ analyze วงจรน่ะโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่จุดใดจุดหนึ่งสับสวิตช์ที่จุดใดจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็คือเราอะสามารถ assume t เท่ากับศูนย์ณจุดตรงนั้นได้ แล้วเราอาจจะมี initial condition หรือไม่มี initial condition เพราะฉะนั้นหมายความว่าการแปลง Laplace ของเราอะที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็น one side Laplace transform เป็นสำคัญนะคะ เราก็จะเรียนเวอร์ชันนี้กันเอ่อเราก็มาดูเอ่อ definition เต็มๆเนาะก็คือเอ่อเขาบอกว่า Laplace transform เนี่ยเป็น integral transformation นะคะของฟังก์ชัน f of t จาก time domain ไปเป็น complex frequency domain เอ่อเราก็มาดูกันตัวตัวอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นการแปลง Laplace ของฟังก์ชันของค่าคงที่ f of t เนี่ยมีค่าเท่ากับ k นะคะ อันนี้เป็นแกนเวลาถูกไหมก็คือที่ t มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ถ้าเราจะเขียนฟังก์ชันนี้ได้อีกแบบนึงก็คือ f of t เท่ากับ k u t เอ่อเพราะงั้นการแปลง Laplace เนี่ยก็คือเราก็ต้อง integrate ตัวนี้คูณ e ยกกำลังลบ st dt อันนี้คือ f of s อืมเพราะฉะนั้นก็จะเป็น integrate ตั้งแต่ศูนย์ลบถึง infinity นะคะ ก็คือได้อันนี้ เนื่องจากว่าตัว ut อ่ะมันเท่ากับหนึ่งเพราะงั้นก็คือเรา integrate มันก็ตั้งแต่ตั้งแต่ศูนย์นะคะ คือ ut เนี่ยมันเท่ากับหนึ่งตั้งแต่ศูนย์เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้เป็นว่า f of s มีค่าเท่ากับ integrate ตั้งแต่ศูนย์ลบ k e ยกกำลังลบ st dt integrate ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วน s e ยกกำลังลบ st ตั้งแต่ศูนย์ลบถึง infinity ก็เลยได้ว่ามีค่าเท่ากับลบ k ส่วน s e ยกกำลังลบ st ตั้งแต่ศูนย์ลบถึง infinity อันนี้ก็เป็นการทวนเนาะพอเวลาเราจะหาค่าของ integrate เราก็ take limit ตั้งแต่ t เท่ากับ infinity ของตัวแปรนั้นก็คือลบ k ส่วน s e ยกกำลังลบ st แล้วลบกับลิมิตเมื่อ t เข้าใกล้ศูนย์ของตัวแปรตัวนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพอ t เท่ากับ infinity อ่ะ e ยกกำลังลบ infinity ก็คือมีค่าเท่ากับศูนย์ อันนี้ e ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง ก็เลยได้ออกมาเป็นเทอมหลังก็ได้เป็นลบลบ k ส่วน s ก็ได้เป็นศูนย์บวก k ส่วน s ก็จะมีค่าเท่ากับ k ส่วน s นะคะ อันนี้ก็คือ f of s เพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นแล้วว่าตัวแปรที่เราดิวอะซึ่งแต่ก่อนจะอยู่ใน time domain ก็จะมาอยู่ในของ s domain ดูตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างถัดไปเนี่ยเขาให้หา Laplace transform ของฟังก์ชัน f of t สอง ut ลบสาม ก็คือเป็น ut ที่มีแมกที่คูณด้วยสองนะ เพราะงั้นขนาดของมันก็มีค่าเท่ากับสอง Laplace transform ของตัว f of t ก็คือเราจะแปลงเราต้องการ f of s จะมีค่าเท่ากับอินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ลบถึง infinity f of t คือสอง u t ลบสาม e ยกกำลังลบ st dt เพราะฉะนั้นเราก็ดึงสองออกมา แล้วก็ ut ลบสามเนี่ยช่วงตั้งแต่ศูนย์ถึง infinity เนี่ย ก็คือช่วงศูนย์ถึงสามเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ถูกไหมคะ เพราะงั้นก็กลายเป็นสองอินทิเกรตสามถึง infinity e ยกกำลังลบ st dt ซึ่งการอินทิเกรตตรงเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับอะไรคะสองคูณด้วย ลบ e ยกกำลังลบ st ส่วน s โดยที่เป็นช่วงตั้งแต่สามถึง infinity งั้นเราก็จะได้เป็นลบสองส่วน s e ยกกำลังลบ st ตั้งแต่สามถึง infinity ซึ่งจะมีค่าเท่ากับลบสองส่วน s e ยกกำลัง infinity ได้ศูนย์เนาะ ลบกับ e ยกกำลัง ก็แทน t ด้วยสามก็ได้เป็นลบสาม s เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น e ยกกำลัง infinity ได้ศูนย์อ่าอาจารย์ก็ถูกแล้วล่ะ พอดีอาจารย์ดูสไลด์แล้วเหมือนเหล่ๆไปแล้วเหมือน เอ๊ะทำไมคำตอบไม่ตรงกัน แต่จริงๆแล้วตรงกันค่ะ ก็คือสองส่วน s e ยกกำลังลบสาม s อันนี้ก็เป็นคำตอบนะคะ เป็น Laplace transform ของตัวนี้ ในฟากหลังจากการแปลงแล้วอะที่เราจะต้องจำไว้ก็คือฟากเนี้ยจะมีแต่ตัวแปร s แล้วเนาะ ไม่มี ไม่มีตัวแปร t แล้วสำหรับการแปลง Laplace ก็คือย้ำอีกทีนึงว่าถ้าเราใช้ damped sinusoid อะหลายฟังก์ชันน่ะคุณจะไม่สามารถใช้ damped sinusoid ตอนที่เราเรียนก่อน midterm ได้ อย่างฟังก์ชัน impulse หรือฟังก์ชันอะไรพวกเนี้ย มันจะไม่สามารถแปลงสมการบางสมการ แปลงฟังก์ชันบางฟังก์ชันได้ แต่ตัว Laplace เนี่ยมันก็จะครอบคลุมฟังก์ชันทุกฟังก์ชันนะคะ ก็เราก็ทำทำนองเดียวกัน เราก็มาดูตัวอย่างที่ สอง ตัวอย่างที่ สอง เนี่ยก็คือเราให้หา Laplace transform ของ a e ยกกำลังลบ at ut เพราะฉะนั้นตัว Laplace transform ของ f of t ซึ่งจะเข้าเท่ากับ f of s ก็จะมีค่าเท่ากับ integrate ตั้งแต่ศูนย์ลบถึง infinity ตัวฟังก์ชันเองเนาะก็คือ a e ยกกำลังลบ at ut แล้วก็project บน e ยกกำลังลบ st dt นะคะ เพราะงั้นเราก็ดึง a ออกมา ut ก็เหมือนเดิมถูกไหม แล้วก็เนื่องจากมันเป็น integrate ช่วงค่ามันก็ถูกต้องแล้วก็คือศูนย์ลบถึง infinity สองตัวนี้คืออฐานเหมือนกันคูณกันเอากำลังมาบวกกัน ก็กลายเป็น e ยกกำลังลบ s บวก a t dt เพราะฉะนั้นพอคุณ integrate ไปคุณก็จะได้เอ่อ a ส่วนด้วยอะไรคะ ลบ s บวก a e ยกกำลังลบ s บวก a t โดยที่ t มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง infinity เราก็แทนค่าลงไปลบ a ส่วน s บวก a อันนี้ก็กลายเป็น e ยกกำลังลบ infinity ลบ e ยกกำลังลบศูนย์เนาะ อันนี้ก็ได้ ศูนย์ อันนี้ก็ได้ หนึ่ง ก็คือเอ่อลบหนึ่ง เพราะงั้นก็มีค่าเท่ากับ a หลังแปลงแล้วก็ s บวก a อันนี้ก็เป็น full เอ่อ Laplace transform ของ a e ยกกำลังลบ at ut ซึ่งเราจะเห็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งจากตัวอย่างเนี้ย เราก็จะเห็นข้อดีอีกข้อหนึ่งของตัว Laplace เลยก็คือว่าคุณแปลงฟังก์ชันน่ะที่มันเป็น exponential ถูกไหม ให้ไปเป็นแทบเป็นจุดในตัว Laplace อืมหลังการทำ Laplace เอ่อ transform ใน S domain มันก็จะเป็นแค่จุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังการทำ Laplace transform อะค่ะ คุณจะได้ pole กับ zero ของตัว system ของคุณ ก็มาดูตัว Laplace transform ตัวอย่างที่ สาม ตัวอย่างที่ สาม เรามาดู Laplace transform ของ sin omega t ut เพราะฉะนั้น f of s ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ integrate ศูนย์ ลบถึง infinity f of t ก็คือ sin omega t u t sin omega t u t e ยกกำลังลบ st dt งั้น ut ไม่มีผลเนาะสำหรับเคสนี้ก็คือ ut ไม่มีผล อาจารย์ต้องทำอะไรอีกเนี่ย มันไม่ยอมไป <laughs> งั้นก็เหมือนกับเรา integrate sin โอเมก้า t e ยกกำลังลบ st dt นะคะ ก็มีค่าเท่ากับตัวนี้ เอ่อ ซึ่งเราจะดูแล้วการ integrate เนี่ย ทั้งสองตัวเนี่ย มันจะง่ายกว่ามาก ถ้าเราแปลงใช้ตัว Euler นะคะ ก็คือเราก็แปลง sin โอเมก้า t ก็คือ sin โอเมก้า t เนี่ย จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ e ยกกำลัง j โอเมก้า t ลบ e ยกกำลังลบ j โอเมก้า t หารด้วย สอง j เราก็ดึง สอง j ออกมาข้างนอก integrate ก็เป็น integrate หนึ่ง ส่วน สอง j e ยกกำลังลบ integrate ตั้งแต่ศูนย์ลบถึง infinity e ยกกำลัง j โอเมก้า t ลบ e ยกกำลังลบ j โอเมก้า t คูณกับ e ยกกำลังลบ st dt ก็คุณแตกตัวนี้เข้าไปข้างใน แล้วก็แยกเทอม integrate นะคะ เราก็จะได้เศษหนึ่งส่วน สอง j integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinity e ยกกำลังอะไรคะ j โอเมก้า t คูณกับ e ยกกำลังลบ st ถ้าคูณกันก็คือเหมือนเอากำลังมาบวกกัน แล้วก็คุณก็ดึง t ออก เพราะงั้นข้างบนก็จะกลายเป็นอะไรคะ ข้างบนก็จะกลายเป็น e ยกกำลัง ลบ s บวก ลบ s ลบ โทษทีค่ะ ลบ s ลบ s ลบ j โอเมก้า t อีกตัวหนึ่งก็คือ อันนี้ก็คือ dt แล้วก็ลบกับ integrate ศูนย์ ลบถึง infinity e ยกกำลังลบ s บวก j โอเมก้า t dt ก็ integrate ทั้งสองตัวก็ในฟอร์มเดียวกันก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วน s ลบ j โอเมก้าลบเศษหนึ่งส่วน s เอ่อบวก j โอเมก้าก็ได้ออกมาเป็นโอเมก้ากำลังสองหาร s กำลังสองบวกโอเมก้ากำลังสองอืมอันนี้ก็จะเป็นเอ่อตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูอีกทีนึงว่าเรามีตัวอย่างต่อไปเราก็มาดูตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างที่สี่เนี่ยเราหา Laplace Transform ของ สอง e ยกกำลังลบ t ลบหนึ่ง ut เพราะฉะนั้นตัว f of s Laplace Transform ของตัว f of t จะเท่ากับ f of s เนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับ integrate ศูนย์ลบถึง infinity ดึง สอง ออกมา e ยกกำลังลบ t ลบหนึ่ง e ยกกำลังลบ st dt ก็ปรากฏว่าตรงนี้มันมีลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้จะเท่ากับ integrate ศูนย์ลบถึง infinity e ยกกำลังลบ t คูณกับ e ยกกำลังหนึ่งคูณกับ e ยกกำลังลบ st dt คูณสอง เราก็เราก็โยกตัวเนี้ย เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นค่าคงที่ ก็โยกออกมาออกมาไว้ข้างหน้า ก็จะได้เท่ากับ สอง e integrate ศูนย์ลบถึง infinity แล้วก็จับกลุ่ม ตัวนี้ก็กลายเป็น e ยกกำลังลบ t คูณกับ e ยกกำลังลบ st ก็ได้เป็นอะไรคะ e ยกกำลังลบ s บวกหนึ่ง t dt เกือบลืมใส่ dt ก็ได้ออกมาเท่ากับ สอง e ลบ s บวกหนึ่ง e ยกกำลังลบ s บวกหนึ่ง t t ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinity ก็แทนค่าลงไป e ยกกำลัง infinity ก็คือได้ศูนย์ลบกับ e กำลังศูนย์ก็คือได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นลบหนึ่งก็กลายเป็น สอง e หารด้วย s บวกหนึ่ง อันนี้ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ สอง e หารด้วย s บวกหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็น f of s ก็ตัวตัวอย่างตัว Laplace เนี่ยก็ก็อยู่ตรงนี้ อาจารย์คิดว่าความสำคัญที่คุณจะต้องใส่ใจเล็กๆน้อยๆก็คือก็คือว่าช่วงของการ integrate อะค่ะ ช่วงของการ integrate ของคุณน่ะมันมันต้อง integrate ให้ถูกต้อง เอ่อ ยกตัวอย่าง อย่างเช่นนะ อย่างเช่น ขอ add page ก่อน อย่างเช่นสมมุติว่าเอ่อ f of t ของเราอะเท่ากับ สาม u สามลบ t ก็ตัวอย่างคล้ายกับตัวอย่างที่เคยให้ไปแหละ อันนี้มันเป็น ut ถอยหลังถูกป่ะ ก็คือกลับด้าน ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้เรียกว่าถอยหลังอะ ก็คือกลับด้าน มีค่าตั้งแต่ลบ infinity ถึง เอ่อ สาม ถึง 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 สาม นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ตั้งแต่ สาม ขึ้นไปถึง infinity อะ มันมีค่าเท่ากับ เอ่อ ศูนย์ เพราะฉะนั้นการหา Laplace Transform ของตัว f of t ก็เลยมีค่าเท่ากับ เอ่อ ถ้าเราทื่อๆก่อนนะ เราเอาสามดึงออกมาศูนย์ลบ u สามลบ t e ยกกำลังลบ st dt ตัวเนี้ยก็คือจะมีค่าเท่ากับหนึ่งช่วงศูนย์ถึงสามเพราะฉะนั้นคุณก็จะกลายเป็นสาม integrate ศูนย์ลบถึงสามอะค่ะ e ยกกำลังลบ st dt ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสามหารด้วยลบ s e ยกกำลังลบ st ตั้งแต่ศูนย์ถึงสามก็คือลบสามส่วน s ถูกปะอาจารย์เขียนเกินสามส่วน s e ยกกำลังลบ สาม s ลบ e ยกกำลังศูนย์ก็ได้เป็นอันนี้ก็เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีก็เขานิยมอ่าก็จริงๆจะตอบเลยก็ได้แต่ดึงดึงลบหนึ่งออกมาก็ได้สามส่วน s หนึ่งลบ e ยกกำลังลบ สาม s อันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการทำ Laplace Transform ตาม โทษทีค่ะ ตามนิยามการแปลง ลาปาสนะคะก็คือ Laplace Transform ของ f of t ใดๆเท่ากับ integrate ของตัว f of t project ไปบน e ยกกำลังลบ st dt integrate ของเราเป็น one side ก็ integrate ตั้งแต่ศูนย์ลบถึง infinity เราก็จบสไลด์นี้เท่านี้อันถัดไปเนี่ยก็จะว่าด้วยเรื่องการหาตัว Laplace Transform ของฟังก์ชันง่ายๆซึ่งเราจะใช้บ่อยๆในช่วงหลังๆของของการเรียน ที่ตัวอย่างที่เหลือคุณลองไปฝึกเพิ่มเติมหาโจทย์จากในเน็ตเอาก็ได้นะคะ ค่ะแล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ